น้องโรฮาอวดความน่ารักในชุดกระต่าย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตและภรรยาสาวเกาหลีอย่างปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วง เพราะว่าน่ารักอบอุ่นมากๆ แถมจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งตอนนี้น้องชายอย่างน้องโรฮากลายเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตไปแล้ว เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู แถมยังถอดแบบโอป้าสไตล์เกาหลีมาแบบเป๊ะๆจนแฟนคลับหลายคนจะเรียกว่าโอป้าน้อย แม้ว่าตอนนี้น้องจะต้องอยู่ที่เกาหลีกับคุณแม่ แต่คุณแม่คนสวยก็ยังมีโมเมนต์ความน่ารักมาฝากกันตลอด ล่าสุดคุณพ่อก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของน้องโรฮาที่ใส่ชุดกระต่าย เพื่อออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกับคุณแม่พร้อมแคปชั่นว่า เคยใส่ตอน สอง เดือนผ่านมา หนึ่ง ปีใส่ได้พอดีเป๊ะทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ น่ารักไม่ไหว ร้องไห้คิดถึงพ่อมั้งไหมลูก โอป้าน่ารักจังเลย น่ารักจริงๆเลยครับ น้องน่ารักจริงๆ งานนี้ชาวเน็ตก็ไม่วายเลยค่ะที่จะเข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่น หลายคนก็แซวว่าลูกกำลังน่ารัก แบบนี้คุณพ่อน่าจะคิดถึงจนอยากบินไปหาเกาหลีเลยหรือเปล่า เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่กลับมาเมืองไทยเพื่อทำงานต่อแล้ว ถึงต้องห่างกับลูกและภรรยา ไม่รู้เหมือนกันว่าไปได้ยินที่เกาหลีเพื่อหาลูกและภรรยาอีกเมื่อไหร่ เอาเป็นว่ายังไงก็สู้ๆนะคะคุณพ่อ ส่วนโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องโรฮาก็เอามาฝากแฟนบ่อยๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตามภาพความน่ารักของน้อง ที่อินสตาแกรมของคุณพ่อได้เลยค่ะ ไม่ก็อินสตาแกรมโรฮา underscore โอปาเพราะว่าเป็นอินสตาแกรมที่คุณพ่อและคุณแม่เปิดเอาไว้เพื่ออัปเดตความน่ารักของน้องโรฮาโดยเฉพาะ ใครที่เป็นแฟนๆของน้องก็สามารถไปติดตามกันได้